รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการแสงธรรมของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ แล้วพระภารกิจของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสก็ดำเนินต่อในทันทีนะครับหลังเสร็จสิ้นพิธีสถาปนาสองนักบุญพระสันตะปาปาโดยพระองค์ทรงให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียนกว่า 300,000 คนที่มาเข้าเฝ้าณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรมาเกาะติดโป๊ปเกาะติดวาติกันกับมงซินยอร์วิษณุ ธัญญอนันต์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับท่านตามเคยนะครับหลังจากที่ไม่ได้มาคุยกัน เป็นเวลานานหลายอาทิตย์อยู่เหมือนกัน เอาสรุปง่ายๆว่าในช่วงอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาเอาข่าวที่สำคัญก่อนก็แล้วกันนะครับว่า พระสันตะปาให้ความสำคัญมาก กับ เยาวชน คนรุ่นใหม่ เลยจึงเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมอะไรเนี่ยพระองค์ก็ได้ ต้อนรับคณะครูและก็นักเรียน ชาวอิตาเลียนนะครับที่อยู่ภายใต้ ของ สภาพระสังฆราชแห่งประเทศอิตาลีนะครับนี่ขนาดแบบว่า นัดกันมาพบสันตะปาปา เพียงใช้เวลารวดเร็วมากนะครับ มากัน 300,000 กว่าคนครับคณะครูและก็นักเรียนพวกเราวาดภาพเอาเองแล้วกันวันนี้ผมเพียงจะเล่าให้ฟังเป็นเนื้อหาสาระง่ายๆ พระสันตะปาปาพูดอย่างเดียว ว่าในฐานะที่เป็นครูและนักเรียนเนี่ย ผมคิดว่าโอกาสนี้เราก็เตือนใจเราด้วยนะ ที่โรงเรียนคาทอลิกก็ดีหรือว่าเราเป็นผู้ให้การศึกษาก็ดีพระสันตะปาปาบอกว่าการที่เราทำงานโรงเรียนนั้น ให้การอบรมศึกษาต่อผู้อื่นนั้นเนี่ย เราจะต้อง 1ประการแรกต้องพัฒนาคนนะครับ หัวใจของการศึกษาคือพัฒนาคน ให้คนนั้นได้พบโลก ให้คนนั้นพบความจริง ให้คนนั้นได้สัมผัสความดี ให้คนนั้นได้สัมผัสความงดงาม มีสองสามอย่าง หนึ่งพบโลกพบความจริงสัมผัสความดี สัมผัสโลกอันงดงาม แล้วสาปาก็เตือน ให้คณะครู เวลาสอนเนี่ยใช้3ภาษาตอนแรกผมก็ฟัง3ภาษาคิดว่าอังกฤษฝรั่งเศสสเปนหรืออะไรไม่ใช่นะครับ3ภาษาเนี่ยที่พระสภาบอก1ภาษาทางความคิด ต้องสื่อสารความคิดให้แม่นยำให้ชัดเจนฉะนั้นเราต้องสอนเด็กของเราให้มีภาษาทางความคิดนะครับ และที่2ก็คือ ต้องสอนภาษาหัวใจโอ้โหน่าทึ่ง เพราะหัวใจเราต้องสื่อสารกัน หัวใจเปี่ยมไปด้วยความเมตตาความรักความอะไรอันนี้สาปาบอกภาษาที่3ก็คือภาษาการกระทำคนปัจจุบันนี่เขาเรียกว่าเป็น lip service นะครับดีแต่พูดเยอะสาปาก็เลยบอกว่าไม่ใช่ต้องลงมือกระทำด้วยฉะนั้น3ภาษานะครับที่บรรดาครูผู้อบรมจะต้องสอนเด็ก 1. ภาษาความคิด 2 ภาษาหัวใจและภาษาการกระทำหลังจากนั้นนี่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเรียกว่าเป็นอาทิตย์ Good Shepherd Good Shepherd ก็คือนายชุมพบาลที่ดีปกติตามธรรมเนียมหลังเทศกาลปัสกาหรืออีสเตอร์เนี่ยเราจะมี โอกาส ที่จะเฉลิมฉลองวัน Good Shepherd
Prometti a me e ai miei successori filiale rispetto e obbedienza?
หรือว่า นายชุมพาบาลที่ดีแล้ววันนั้นเนี่ย
Sì,
มักจะบวชพระสงฆ์
lo prometto.
ของเราเมื่อวันที่
Dio,
11 พฤษภาคมแล้ว
che ha iniziato in te la
ก็ ของกรุงเทพเรามีบวชพระสงฆ์ใหม่
sua opera da bambino,
4 องค์นี่เป็นพระพร พระเจ้านะครับที่วาติกันก็วันพระสันตะปาบวชพระสงฆ์ที่สังฆมณฑลโรม
la porti a compimento.
สิ่งหนึ่งที่พระสันตะปาพูดเลยทันที พระสงฆ์ต้องรับใช้ผู้อื่นพูดเลยพูดง่ายเทศสั้น พระสงฆ์ไม่ใช่ว่าเรียกให้คนอื่นมารับใช้ตนเอง เราต้องรับใช้ผู้อื่น เตือนเลยพระสงฆ์ อย่า ให้ร้ายซึ่งกันและกัน พระสงฆ์อย่า เรียกร้องแต่สิ่งที่พอใจแต่ตัวเอง แต่ว่าขัดน้ำพระทัยพระเจ้า บทเทศในวันบวชพระสงฆ์ที่โรมพระองค์ให้แค่นี้สั้นชัด แล้วถือโอกาสนี้เหมือนกันนะครับว่าเตือนใจพระสงฆ์ที่ อยู่ในประเทศต่างๆที่มาที่กรุงโรมแล้วมาเล่าเรียน บางคนนี่เรียนจบปริญญาเอกกันไปเยอะแล้วลืมตัวเอง เวลาลืมกันแล้วก็ผมเป็นด็อกเตอร์ ทำอะไรติดดินไม่ได้ อยู่เหนือกับคนอื่นเขากลับไปบ้านแล้วไม่ได้สาปาบอกคนที่มาเรียนที่โรมทั้งนั้น บรรดา พระ สงฆ์ที่มาเรียน
Conforme alla tua vita al mistero della croce di Cristo Signore.
แม้ท่านจบปริญญาสูงส่งมีความรู้มากกว่าคนอื่นแต่ท่านต้องทำตัวติดดิน แล้วก็ที่สำคัญสุดนั้นให้เลิกนินทาใส่ร้ายซึ่งกันและกันแม้เป็นพระสงฆ์ก็ไม่ถูก แล้วที่สำคัญสุดนั้นเตือนให้พระสงฆ์ติดตั้งว่าต้องทำตัวแบบลูกกำพร้ากำพร้าแม่ กำพร้าพ่อกำพร้าแม่หมายถึง ต้องพึ่งบุคคลเดียวก็คือแม่พระ มีความศรัทธาต่อแม่พระอันเนี้ยพระอาปาขอร้อง นะครับสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
คาทอลิกทั่วถิ่นไทยวันนี้ขอแสดงความยินดีกับสชค.กรุงเทพด้วยนะครับที่โครงการฟื้นฟูชีวิตครอบครัวหรือฟฟ.1 มีอายุครบ 25 ปีแล้วครับ ไปกันที่บ้านสวนยอแซฟสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 พฤษภาคมแผนกครอบครัวโดยคณะกรรมการบริหารกลุ่มส่งเสริมชีวิตครอบครัวสชค.อัครสังฆมณฑลกรุงเทพจัดสัมมนาฟื้นฟูชีวิตครอบครัวขั้นที่ 1 หรือเรียกสั้นๆกันว่าฟฟ.1 ขึ้นเป็นรุ่นที่ 146 แล้วนะครับซึ่งก็เป็นโอกาสครบรอบ 25 ปีของงานฟื้นฟูชีวิตครอบครัวขั้นที่ 1 ด้วยโดยครั้งนี้รุ่นที่ 146 มีผู้เข้าร่วมสัมมนาทั้งหมด 18 คู่เป็นคาทอลิก 2 คู่คริสเตียน 1 คู่ต่างคนต่างนับถือ 3 คู่และพุทธ 12 คู่ครับ นอกจากนี้ยังมีผู้เข้าร่วมสังเกตการณ์อีก 1 ท่านด้วย
เราสองคน ได้เข้าร่วมในโครงการ สัมมนาการฟื้นฟูชีวิตครอบครัว ใช้เวลา 3 วัน 2 คืนนะครับ เป็นประสบการณ์ที่ทรงคุณค่ามากนะครับ ในเทียบกับระยะเวลาอันสั้นเท่านี้ ได้สามารถทำให้เราทั้งคู่ มีกำลังใจ มีความคิด มี การร่วมแรงร่วมกำลังกันในการที่จะใช้ชีวิตคู่ซึ่งทั้งราบรื่นและทั้งที่มีอุปสรรค ซึ่งเราสามารถที่จะเห็นหนทาง ทำให้ ชีวิตคู่ของเรา มีความสุขได้ และความสุขของเรานั้นก็คงจะไม่สิ้นสุดที่เราได้รับรู้รับเห็นมา เราก็คงจะถ่ายทอดความสุขนี้ไปยังครอบครัวอื่นๆเท่าที่เราสามารถจะทำได้ครับ
ก็รู้สึกขอบคุณโครงการนี้นะคะที่ทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ แบ่งปันนะคะให้กับคู่สมรสอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็ อยากให้โครงการนี้ดำเนินต่อไปนะคะแล้วก็เชิญชวนนะคะผู้ที่รับฟังรายการนี้หรือรับชมรายการนี้เนี่ยนะคะได้เชิญชวนคนคู่สมรสนะคะเข้ามาร่วมโครงการนี้ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับงานฟื้นฟูชีวิตครอบครัวในประเทศไทยเริ่มจัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่วัดนบุญยอแซฟบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีโดยคุณพ่อยอนอุลิอนาสงฆ์คณะซาเลเซียนเริ่มแรกยังไม่ค่อยได้รับความสนใจจากคู่สมรสมากเท่าใด แต่ครั้นกาลเวลาผ่านมาโดยเฉพาะกับ 25 ปีของงานฟื้นฟูชีวิตครอบครัวอัครสังฆมณฑลกรุงเทพที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกรุ่นที่ 1 เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 1989 ปัจจุบันก็เดินทางมาถึงรุ่นที่ 146 แล้ว โดยจำนวนคู่สมรสที่ผ่านการอบรมฟื้นฟูชีวิตครอบครัวของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นที่ 146 นี้มีทั้งหมดถึง 1,615 คู่ครับ
มันวิเศษมากไม่รู้จะบอกยังไงนะครับ มันเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป ในขณะที่ก่อนมาเนี่ยผมคิดว่าผมเพียบพร้อมผมสมบูรณ์แบบหมดเรียบร้อยทุกอย่างอยู่แล้วนะครับไม่คิดว่ามันจะมีอะไรที่ขาด แต่มันก็ยังมีสิ่งที่เรามองข้ามมันไป
มันเต็มความรู้สึกค่ะ เต็มความรู้สึกจนมันไม่สามารถจะพูดออกมาได้อะก็เมื่อก่อนก็อย่างที่คุณหมอบอกว่ามันเราว่าเรามันมีครบแล้วเนาะทุกอย่างไม่ได้มีความขัดแย้ง แต่ก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆแต่เราก็ผ่านมันมา แต่อันนี้ก็คือ มันทำให้เรากลับมามองเนาะและได้คิดได้อะไรงี้เพิ่มขึ้นน่ะค่ะ
แล้วก็ยังเป็นสิ่งที่ยืนยันใน ความตั้งใจเดิมของผมนะครับที่ต้องการที่จะ เผยแพร่ทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ไม่เก็บงำไม่คืออยากจะให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆเหมือนๆกันนะครับ ที่เนี่ยเป็นโอกาสที่ให้ผมได้เติมเต็มได้ผลักดัน ความต้องการตรงนั้นให้มากขึ้นไปอีกนะครับ
เอามันติดแว่นนี่นะ เอาโอเค เดี๋ยวลง 3 4
พระคุณเท่าฟ้า
เออ
งานสัมมนาชีวิตครอบครัวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเกิดก่อนที่เกิดก่อนกรุงเทพส่วนใหญ่ไปเกิดที่ราชบุรีซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแต่กรุงเทพเนี่ยมาเริ่มต้น ครบของปีนี้เนี่ยคือเริ่มต้นมาครบ 25 ปี เราก็เลยมาเฉลิมฉลองว่าในการครบรอบสัมมนาฟื้นฟูชีวิตครอบครัวของ อัครราชธรรมกรุงเทพใน 25 ปีเราควรจะทำอะไรเพื่อเป็นการบ่งบอกสัญลักษณ์ว่าในการทำให้ครอบครัวเนี่ย เป็นครอบครัวที่มีความสุข กับของ ทั้งทุกศาสนา เพื่อให้เขาเนี่ยมาเข้ามาร่วมสัมมนามารับรู้ว่าการที่ทำให้ครอบครัวมีความสุขเนี่ยมีอะไรบ้างมาแบ่งปันมาอะไรกัน เพื่อเราจะให้ทุก สมาชิกสสคหรือคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยได้เห็นได้รับรู้ว่าในสังคม ในชีวิตครอบครัวที่เป็นครอบครัวเล็กๆเนี่ยทำอย่างไรบ้างที่ให้ครอบครัวมีความสุข และหลังจากที่ปีนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะพยายามสานต่อให้การทำให้ชีวิตครอบครัวของคู่สมรสต่างๆกระจายออกไปทุกภาคทุกภาคส่วนรวมถึงว่าเรามีแผนหรือมีโครงการที่จะ ของแต่ละเขตเข้าไปหาคุณพ่อ เพื่อให้ทางคุณพ่อแต่ละวัดเนี่ยได้รับรู้และเข้าใจว่าเรายังมี
อืมยังกลุ่มหนึ่งอยู่
กลุ่มหนึ่งที่ทำงานด้านครอบครัว แล้วก็ทำเพื่อให้ครอบครัวเนี่ย มีความสุข ถ้าครอบครัวมีความสุขสังคมก็มีความ สังคมก็เป็นสังคมที่ดี
วันนี้เราสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์นะครับมาพิจารณาพระวาจาพระเจ้าก่อนไปวัดกับคุณพ่อพงศ์เทพ ประมวลพร้อม
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้เราจะพิจารณาบทพระคัมภีร์ของวันสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์นะครับวันนี้เราไปวัดคุณพ่อที่วัดก็จะบอกกับเราบอกว่าวันนี้เป็นวันสมโภช อาทิตย์ที่แล้วเราได้ผ่านอาทิตย์ที่6ในเทศกาลปัสกานะครับปัสกามี40วันทำไมมี40วันก็เพราะว่าปัสกาแปลว่าพระเยซูเจ้าเสด็จคืนพระชนมชีพในพระคัมภีร์เล่าว่า เมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จคืนพระชนมชีพแล้วพระองค์ทรงประจักษ์มา ให้อัครสาวกเห็นแล้วก็อยู่กับพวกเขานะครับประจักษ์มาเป็นครั้งเป็นคราวตลอดช่วงระยะเวลาที่กลับคืนพระชนมชีพมาให้สาวกเห็นอยู่กับพวกเขาเป็นเวลา40วัน1สัปดาห์มี7วัน7 6 42ใช่ไหมครับก็6สัปดาห์อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่6จบอาทิตย์ก็40พอดีนะครับเพราะฉะนั้นพอมาวันอาทิตย์นี้ก็เราก็ติดตามเรื่องพระคัมภีร์ต่อมาอาทิตย์ที่แล้วจบพระเยซูเจ้า40วัน พระคัมภีร์เล่าว่าพอ40วันแล้วพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์วันนี้จึงเป็นวันสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ บทพระคัมภีร์บทอ่านที่1ในวันนี้นำมาจากหนังสือกิจการอัครสาวกนะครับเป็นตอนเริ่มต้นของหนังสือกิจการอัครสาวกเพราะว่า หนังสือกิจการอัครสาวกตอนเริ่มต้นเนี่ยเขาเริ่มเล่าฉากที่พระเยซูเจ้าทรงเสด็จสู่สวรรค์ แล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ นักบุญลูกาเป็นผู้ที่เขียนหนังสือกิจการอัครสาวก นักบุญลูกาเขียนบทพระวรสาร เล่าพระประวัติของพระเยซูเจ้านะครับพระวรสารของนักบุญลูกาแล้วก็เล่าจนจบ แต่นักบุญลูกานี่เวลาเขาเริ่มต้นเขียนพระวรสารเนี่ยเขาเริ่มต้นเขียนเหมือนกับว่าเขียนไปหาเพื่อนคนหนึ่งนะครับเพื่อนของเขามีชื่อว่าเทโอฟิลัสเพราะฉะนั้นบทพระวรสารนักบุญลูกาเริ่มว่าท่านเทโอฟิลัสที่รักยิ่งมีผู้พยายามจะเรียบเรียงพระประวัติของพระเยซูเจ้านะครับแล้วก็ กิจการงานต่างๆของพระองค์ข้าพเจ้าจึง เรียบเรียงแล้วเขียนขึ้นมาบ้างอันนั้นพระวรสาร แต่ที่เราจะได้ยินในวันนี้เนี่ย ท่านเขียนแบบนี้ครับหนังสือกิจการอัครสาวกท่านเขียนว่าท่านเทโอฟิลัสที่รักยิ่งในหนังสือเล่มแรก นี่นะครับเราก็เลยรู้ว่าหนังสือกิจการอัครสาวกเนี่ย คนเขียนคือนักบุญลูกาเพราะเล่มแรกเขาก็เขียนถึงเทโอฟิลัสพอเริ่มต้นวันนี้เราไปวัดนะครับคนอ่านบทอ่านจะอ่านอย่างนี้ครับ เทโอฟิลัสที่รักในหนังสือเล่มแรก ข้าพเจ้าเล่าถึงทุกสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำและสั่งสอนเริ่มตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงวันที่พระองค์ทรงได้รับการยกขึ้นสวรรค์นะครับ เราก็เลยรู้ว่าหนังสือกิจการอัครสาวกเนี่ยนักบุญลูกาเป็นคนเขียน แต่ว่าประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับตรงที่ว่า นักบุญลูกาเนี่ยเขาเล่าฉากที่พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์ต่อหน้าต่อตาอัครสาวกในหนังสือกิจการอัครสาวก ในตอนท้ายของบทพระวรสารเล่มแรกก็เล่าไปแล้วแต่ว่าในหนังสือกิจการอัครสาวกเขามาเล่าอีกนะครับ มาเล่าอีกก็เลยชวนให้มีคำถามตั้งเพื่อจะได้คุยกับท่านผู้ชมก็คือว่า พ่อชอบถามเด็กๆเรื่อยๆว่าพระเยซูเจ้าทรงสิ้นพระชนม์ที่ไหน นะครับเด็กๆคำสอนที่เรียนก็ตอบได้นะครับบอกว่าพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์ที่กรุงเยรูซาเล็มนะครับก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพระเยซูเจ้าเทศสอนที่กาลิลีภาคเหนือแล้วลงมาที่ แคว้นยูเดียภาคใต้นะครับมีเมืองหลวงคือกรุงเยรูซาเล็มถูกเจ้าคณะสงฆ์นะครับบรรดาผู้ใหญ่ทางศาสนาจับไปตรึงกับไม้กางเขนแล้วกลับคืนชีพเวลาเราถามเด็กๆว่าพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์ที่ไหนเด็กๆก็บอกว่าสิ้นพระชนม์ที่กรุงเยรูซาเล็มก็ถูกต้อง คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วพระเยซูเจ้าทรงเสด็จคืนพระชนมชีพที่ไหน เด็กๆก็ตอบถูกอีกที่กรุงเยรูซาเล็มเพราะพอพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเขาก็นำพระศพลงมาจากไม้กางเขนแล้วไปฝังที่พระคูหานะครับพระคูหาก็อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นนะครับนอกกำแพงกรุงเยรูซาเล็มก็ถูกต้องอีก นี่คำถามที่3นี่สิครับแล้วพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ที่ไหน พระองค์กลับคืนชีพนะครับถูกฝังไว้ในคูหา3วันแล้วกลับคืนชีพอยู่กับสาวก40วันแล้วพอพระองค์เสด็จสู่สวรรค์พระองค์เสด็จสู่สวรรค์ที่ไหน นบุญลูกานะครับได้เขียนในพระวรสารของท่านและก็ได้เขียนในหนังสือกิจการอัครสาวกชัดเจนมากนะครับบอกว่าพระองค์ทรงพาพวกเขาออกไปนอก กรุงเบธานี เยรูซาเล็มเดินไป3กิโลเมตรก็เป็นหมู่บ้านเบธานีแล้วใน หนังสือกิจการอัครสาวกและบทพระวรสารนบุญลูกาบอกว่าออกจากเบธานีไปเล็กน้อยพระองค์ก็ทรงพาพวกเขาไปที่นั่นแล้วก็ทรงกำชับพวกเขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปไหน ให้เขาเนี่ยอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มรอรับพระจิตเจ้า แล้วก็รับพระจิตเจ้าแล้วเนี่ยจะมีพระจิตเจ้าในชีวิตจงเป็นพยานถึงเราเริ่มต้นตั้งแต่กรุงเยรูซาเล็มแคว้นยูเดียแคว้นซามาเรียไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกนะครับเพราะในวันนี้ข้อคิดของเราก็คือว่าเราลองพิจารณาดูสิครับพระเยซูเจ้าทรงให้สาวกเทศสอนหลังจากที่พระองค์เสด็จสู่สวรรค์แล้วเนี่ยพระองค์ให้เขาไปเทศสอนตรงไหนครับ พระองค์ให้เขาเริ่มต้นในที่ที่กรุงเยรูซาเล็ม ในที่ที่เขาจับพระเยซูเจ้าไปตรึงกับไม้กางเขน พระองค์ไม่ได้สอนเราให้กลัวพระองค์ไม่ได้บอกสาวกบอกกลับไปที่ของเราพระเยซูเจ้าเทศสอนส่วนใหญ่ที่แคว้นกาลิลีบ้านของบรรดาอัครสาวกเป็นชาวประมงอยู่แคว้นกาลิลีกลับไปสอนบ้านเราเปล่าพระองค์บอกว่าพวกท่านจง อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มรอรับพระจิตเจ้าแล้วเป็นพยานถึงเราเริ่มตรงนี้เริ่มต้นที่นี่ เพราะจึงคิดว่าบท พระวรสารแล้วก็บทอ่านที่หนึ่งให้ข้อคิดแก่เราอย่างมากก็คือว่า ถ้าเราจะพูดเรื่องพระเราต้องพูดในที่ที่เหมาะสมที่สุดเราอย่าไปหลบหลบซ่อนซ่อน พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์ในกรุงเยรูซาเล็มถูกก็จับไปตรึงกางเขนแต่พอพระองค์กลับคืนชีพพระองค์ให้ลูกศิษย์เทศตรงนี้เลยตรงที่เขาจับพระองค์ไปตรึงกางเขน เพราะเหตุว่าอะไรครับเพราะพระองค์ชนะแล้วพระองค์ทรงกลับคืนพระชนมชีพมีหลักฐานแล้วพวกเขาเห็นความจริงแล้วให้เขาเป็นพยานยืนยันตรงนี้ บรรดาอัครสาวกจึงอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม ข้อนี้ก็เลยเตือนใจแก่เราอย่างมากนะครับทุกวันนี้เรามีรูปพระในบ้านเวลาเราจะติดรูปพระเราติดตรงไหนครับ เราหลบหลบซ่อนซ่อนเราอับอายขายหน้าเราเอาไปตั้งไว้หลบหลบ เวลาเราจะแสดงเรื่องพระเป็นเจ้าเราไปแสดงตรงไหนครับ หรือว่าเราจะอ่านพระคัมภีร์เราเริ่มต้นที่วัดของเราเลยครับเราจะอ่านพระคัมภีร์เราต้องไปอ่านในที่ที่สง่าที่สุด บน ธรรมาสน์หรือว่าบรรณฐานที่เขาจัดไว้ให้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดแก่เราอย่างมากเราจึงได้รับความกล้าหาญจากพระจิตเจ้าเวลาเราจะพูดเรื่องพระเยซูเจ้าสอนลูกศิษย์ว่าพวกท่านจงเป็นพยานถึงเราที่กรุงเยรูซาเล็ม ตรงนี้แหละที่เขาจับเราไปตรึงกางเขนสาวกจึงไม่ได้ออกไปหลบๆซ่อนๆพูดเรื่องพระเยซูเจ้าแต่พูดสอนที่กรุงเยรูซาเล็มจากนั้นก็มาที่แคว้นซามาเรียแล้วไปจนสุดปลายแผ่นดินโลก ในเมื่อวันนี้เป็นวันที่เราสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์นะครับ บรรดาอัครสาวก นักบุญลูกาก็เล่าฉากที่พระองค์ลอยขึ้นต่อหน้าต่อตาเขานะครับเราไปวัดเราจะได้ยินคำนี้นะครับ เมื่อตรัสดังนี้แล้วพระองค์เสด็จสู่สวรรค์ต่อหน้าเขาทั้งหลาย เมฆบังพระองค์จากสายตาของเขาเขายังคงจ้องมองท้องฟ้า ขณะที่พระองค์ทรงจากไป บรรดาสาวกต้องเล่าฉากนี้เพราะอะไรครับเพราะว่า พวกท่านต้องการจะอธิบายว่า ชีวิตของคนดีใครล่ะคือคนดี คนดีที่สุดคือองค์พระเยซูเจ้าเป็นพระลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนดี คนดีคนหนึ่งที่ดำเนินชีวิตในโลกนี้ตามพระประสงค์ของพระบิดาจนกระทั่งถึงบั้นปลายชีวิต ฉากสุดท้ายในชีวิตของคนดีจะต้องได้ไปสวรรค์ เขาจึงต้องมีฉากที่พระเยซูเจ้าทรงลอยขึ้นต่อหน้าต่อตาเขาก็อธิบายอันนี้ พระเยซูเจ้ากลับคืนชีพแล้วยังไงต่อครับ ถ้าพระเยซูเจ้าวนเวียนอยู่ในโลกนี้แล้วจะมีอะไรดี เพราะฉะนั้นคนดีที่ดำเนินชีวิตอย่างพระเยซูเจ้าที่สุดเราก็จะได้แบบพระเยซูเจ้าคือเราต้องได้ไปสวรรค์ สวรรค์เป็นจุดหมายปลายทางของคนดีไม่ใช่ในโลกนี้เพราะฉะนั้นบรรดาสาวกจึงต้องมีฉากนี้ที่เขาเล่านะครับเล่าว่าพระองค์ทรงลอยขึ้นต่อหน้าต่อตาเขาคือพระองค์ไม่ได้อยู่ในโลกนี้เราทุกคนก็เหมือนกันซึ่งเลียนแบบพระที่เป็นคนดีที่สุดเราก็จะได้ไปเมืองสวรรค์ เพราะฉะนั้นบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้ฉากที่นักบุญลูกาที่พ่อได้อธิบายว่าเรารู้ว่าท่านเป็นคนเขียนหนังสือกิจการอัครสาวกท่านอุตส่าห์เล่าอย่างนี้นะครับ แต่ว่า สิ่งที่ตามมาก็คือว่าการเสด็จสู่สวรรค์เนี่ยเป็นเกียรติมงคลยิ่งใหญ่ ฉะนั้นบทอ่านที่สองในวันนี้เขาเอามาจากจดหมายนักบุญเปาโลนะครับเขียนจดหมายไปถึงชาวเอเฟซัสอธิบายว่าชีวิตของคนดีคนหนึ่งซึ่งดำเนินชีวิต จะได้รับ รางวัลที่เรานึกไปไม่ถึงเลยนะครับนักบุญเปาโลก็เลยใช้คำว่าขอพระเป็นเจ้าทรงประทานพระพรแก่ท่านทรงเปิดตาใจของท่านให้ท่านได้รู้ซึ้ง ถึงสิ่งที่พระเป็นเจ้าทรงเตรียมไว้ให้ท่านว่ายิ่งใหญ่แค่ไหนเหมือนที่พระบิดาเจ้าทรงเตรียมไว้ให้องค์พระเยซูเจ้าทรงยกพระองค์ขึ้นประทับเบื้องขวาพระบิดาประทับเบื้องขวาภาษาโบราณแปลว่าเท่าเสมอกันพระเยซูเจ้ากับพระบิดาเป็นพระเป็นเจ้าเท่าเสมอกันพระเยซูเจ้าได้อย่างนี้ เช่นไรเราทุกคนก็จะได้สิ่งนี้ซึ่งเราคิดไปไม่ถึงนะครับและบุญเปาโลใช้คำนี้ครับ เพื่อท่านจะได้รู้ซึ้งถึงพระองค์ยิ่งยิ่งขึ้น ขอพระองค์โปรดให้ตาแห่งใจของท่านสว่างขึ้น เพื่อจะรู้ว่าพระองค์ทรงเรียกท่านให้มีความหวังประการใดและความรุ่งเรืองที่บรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์จะได้รับเป็นมรดกนั้นบริบูรณ์เพียงไร บรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็คือพวกเราทุกคนนี่แหละครับที่จะไปรับเนี่ยบริบูรณ์เพียงใดขอพระเป็นเจ้าโปรดเปิดตาใจของเราให้เราได้รู้ซึ้งถึงความสูงส่งของของประทานนั้นก็คือเมืองสวรรค์นั่นเองแล้วท่านก็เลยอธิบายว่าพอพระเยซูเจ้าเสด็จไปสวรรค์ก็เลยทำให้เรารู้ซึ้งรู้ว่าเกียรติมงคลที่พระเยซูเจ้าได้รับเนี่ยสูงส่งนะครับถ้าเราไม่รู้ในวันนี้เราไปขอพระขอให้เราเนี่ย ขอพระองค์เปิดตาใจของเราให้เราได้รู้ว่าพระองค์ทรงเรียกเรามาปลายทางของเรายิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ ยิ่งใหญ่ขนาดที่ทุกสิ่งที่พระองค์มอบให้กับพระบุตร พระบิดาทรงประทานให้พระบุตรประทับเบื้องขวาพระบิดาเนี่ยเราก็จะได้อย่างนั้นนะครับ ทรงยกพระบุตรเหนือนิกร เหนือเทพนิกรเจ้าเทพนิกรอำนาจเทพนิกรฤทธิ์เทพนิกรนายและเหนือนามทั้งปวงที่อาจเรียกขานได้ทั้งในภพนี้และภพหน้าพระเจ้าทรงวางทุกสิ่งไว้ใต้พระบาทของพระคริสตเจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงได้รับเมื่อเข้าสู่สวรรค์นั้น สง่ารุ่งเรืองเป็นเกียรติมงคลที่เราไม่สามารถจะเข้าใจได้ฉันใดขอพระเป็นเจ้าโปรดเปิดตาใจเราเพื่อเราจะรู้ซึ้งถึงของที่เราจะได้แบบพระเยซูเจ้าที่เรามีความเชื่อมั่นในพระองค์ในฐานะที่เราเป็นคนดีเช่นองค์พระเยซูเจ้าที่เป็นคนดีบริบูรณ์ในโลกและเสด็จสู่สวรรค์ในวันนี้
ขอบคุณครับคุณพ่อพงศ์เทพ ประมวลพร้อม สัปดาห์หน้าพบคำตอบชีวิตนะครับสัปดาห์ถัดไปเรากลับมาชมแสงธรรมกันได้ใหม่วันนี้ขอให้มีความสุขที่สุดเดี๋ยวเราไปร่วมสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์พร้อมๆกันที่วัดสวัสดีครับ